พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเส้นทางที่บาวโบไปเส้นทางที่บาวโบผ่านก็เห็นถึงความแตกต่างก็เห็นถึงความพัฒนานี่คือประเทศที่กำลังพัฒนาเด้ออนซ่อนหลาย
ออนซ่อน
มาแล้วก็ถือว่าอิจฉาเนาะอิจฉาคนต่างจังหวัดเด้เพิ่นมี วิถีชีวิตหรือว่ามีความสุขนะฮะกับการดำรงชีวิตอยู่เนาะพี่น้องเนาะแบบภาพที่แบบ ความผูกพันกับบ้านบ่อยากหนีไปไสบ่อยากหนีจากไสเนาะด้วยความที่จำเป็นเนาะพี่น้องถนนดีเห็นถนนงามอยากเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมน้ำบาวโบเนี่ยภาพบรรยากาศด้านหน้าเป็นแนวใดเดี๋ยวติดตามบาวโบไปเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อว่าจะเป็นจังไดว่าจะเป็นแนวใดโอ้ย
เห็นถนน
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดียามเช้าๆเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะตอนนี้บาวโบเองอยู่ที่ ถนนแจ้งสนิทพี่น้องเอ๋ยนะฮะบรรยากาศบอกเลยว่า ใส่ได้เลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะบ้านแหล่งปั้นเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้ก็ถือว่าจะถ่ายภาพบรรยากาศการเดินทางนะ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นทาง ที่จะมุ่งหน้าไปอุบลราชธานีพี่น้องเอ๋ยนะออกจาก ตำบลนะออกจากอำเภอคำเขื่อนแก้วเนาะพี่น้องออกจากตลาดทางนี้จะไปอุบลนะฮะ พี่น้องเอ๋ยเนี่ยสิ่งที่บาวโบอยากให้เห็นนี่เด้อโอ้โห ถนน พี่น้องเอ๋ยนะฮะเอ้า หลายคนก็ว่าอยากเห็นความหนาเนาะ เอ้าถ่ายให้เบิ่งความหนาของถนนพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ว้าว ปาดอ่อนซ่อนอีดีพี่น้องเอ๋ยนะอ่อนซ่อนถนนเมืองไทย โอ้โห สวัสดีพี่น้องอีกท่านหนึ่งพี่น้องเอ๋ยนะฮะบาวโบโซลาเสียงแคนล่าตอนนี้อยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดยโสธรพี่น้องเอ๋ยนะฮะ เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมเนาะพี่น้องเนาะนี่คือถนนเข้าไปในหมู่บ้านเนี่ยพี่น้องเอ๋ยเนี่ยถนนคือดีแท้เนาะดีแท้ ป่าจะไปอุบลเนี่ยฮะถนนหมายเลข23เนี่ยฮะถนนแจ้งสนิทพี่น้องเนี่ยฮะบรรยากาศย่ามเช้าๆรถอีแตกกะที่ว่าจะออกไปทงไฮออกไปทงหน้า เอาแล้วท่านผู้ชมนะฮะบาโบจะพาท่านผู้ชมเข้าไปเบื้องด้านในเนี่ยถนนคืองามแท้สะดุดหูสะดุดตาเนาะพี่น้องเนาะบอกได้ว่าบาโบเองเห็นแล้วกับประทับใจเนี่ยฮะภูมิใจแทนประเทศไทยนะฮะนี่คือภาพบรรยากาศของถนนต่างจังหวัดไทย เอาเดี๋ยวสิพ่อพาพี่น้องเข้าไปเบื้องด้านในเด้อพี่น้องเด้อ จากถนนหมายเลข23นะฮะมุ่งหน้าไปทางอุบลบาวโบเองก็มาเห็นถนนเส้นนี้โอ้โห พี่น้องเอ๋ย คือยังสะอาดหูสะอาดตาแท้เนาะได้เห็นถนนเมืองไทยนี่คือถนนต่างจังหวัดไทยในพื้นที่จังหวัดยโสธรพี่น้องเอ๋ยนะครับ บ้านแหล่งแป้นนะฮะบ้านกูจานตรงไปด้านใน เห็นบอพี่น้องเห็นบอนี่คือ ถนนเด้อพี่น้องเด้อนะฮะถนนดีทุกเส้นทางดี ตลอดนะฮะจุดไหนที่บาวโบไปก็เลยอยากถ่ายภาพบรรยากาศให้ได้เห็นให้ได้สัมผัสน้ำบาวโบนะฮะ นี่คือประเทศที่น้ำไหลไฟสว่างเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะถนนก็ถือว่านับตั้งแต่ทางหลวงแผ่นดินเนาะพี่น้องเนาะ มีเจ้าหน้าที่หรือว่ามีความรับผิดชอบของกรมทางหลวงนะฮะบ่ว่าจะเป็นทางหลวงชนบทกะ เป็นแบบนี้พี่น้องเอ๋ยที่บาวโบให้เห็นเนาะพี่น้องเนาะป้า โธ่ ออนซ่อนเด้ออนซ่อนเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะถนนประเทศไทยออนซ่อนอีหลีออนซ่อนหลาย เอาขออนุญาตลงไปเบิ่งด้านดังจักหน่อยก่อนนะ เห็นต้นเขาก็ยังว่าป้าโธ่ ออนซ่อนแท้ออนซ่อนแท้ก็ได้ก็ได้เอาลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่งลองไปเบิ่ง โอ้โห พี่น้องเลยนะต้นเขาสุกเหลืองเนี่ยถนนดีถนนงามเนี่ยฮะ ป้าพี่น้องเอ๋ยนะความอุดมสมบูรณ์ของประเทศไทยนะฮะมื้อนี้ก็ถือว่าได้มาเห็นไหลมาสัมผัสกับหูกับตาแล้วพี่น้องเอ๋ย นี่แหละคือความเอาใจใส่เนาะความเอาใจใส่ของหน่วยงานของคนไทยเพิ่นดูแลเบิ่งแยงเนี่ย ดูแลเบิ่งแยงประชาชนของเพิ่นเนาะอย่างดี ถนนเนี่ย โอ้โห หอมห่วงเขาพี่น้องเอ๋ยนะหอมห่วงเขาเด้เขาสุกเหลืองนะฮะแต่ดูนี่ก็ถือว่าฤดูจะปีใหม่แล้วเนี่ยเขาสุกเหลืองเต็มทุ่งไร่เต็มทุ่งนานี่แหละคือความดูมันนะฮะบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเนี่ยกะ ลูกกระดูกสันหลังของชาติเนาะพี่น้องเนาะ เอาเบิ่งไกลๆก่อนนะ เขาสุกเหลืองเห็นแล้วคิดฮอดบ้านเด้ โอ้โหทุ่งนานะเก็บภาพบรรยากาศนี่ฝากต้อนพี่น้องฝากต้อนทุกท่านพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนะฮะมีความสุขหลายได้มาเห็นได้มาสัมผัสเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณประเทศไทยขอบคุณเมืองไทยที่ให้บาวโบได้มาเห็นได้มาสัมผัสกับเหตุการณ์แบบนี้พี่น้องเอ๋ยนะ ถนนดีเขาเขียวงามเขาสุกเหลืองพร้อมจะเก็บเกี่ยวแล้วนะฮะสวัสดีทักทายพี่น้องเอกท่านหนึ่งนะฮะทางยโสธรน้ำเนเนาะพี่น้องเนาะบาวโบเองหลังจากที่เดินทางออกจากกรุงเทพมหานครสมุทรปราการมาฮอดจุดนี้ ยโสธรเห็นถนนดีเห็นถนนงามอยากเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมน้ำบาวโบเนี่ยภาพบรรยากาศด้านหน้าเป็นแนวใดเดี๋ยวติดตามบาวโบไปเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อว่าจะเป็นจังไดว่าจะเป็นแนวใดโอ้ย พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยขั้นบอกจากบ้านกับบ่เห็นดันน้องแนนไกลเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นบาวโบเองหาเรื่องมาเสกสรรปั้นแต่งให้เศร้าหมองลองมองไปด้านหน้าจะเห็นว่าต้นเขาที่สุกเหลืองถนนที่สวยงามบ่เสือก็ลองเบิงบ่เสือก็ลองเบิง นี่แหละคือประเทศที่กำลังพัฒนาทุกฐาน เห็นผลงานเห็นความแตกต่างเห็นความเด่นเป็นที่ประจักษ์ ถามบ่มาเบิงถามบ่มาเห็นกะบ่ฮู้กะบ่จักเนาะฝากทุกท่านท่านใดหรือว่าท่านใดนะท่านใดที่ มีอคติหรือว่าท่านใดที่ มองว่าประเทศไทยบ่พัฒนาเปิดใจเบิ่งเปิดใจเบิ่งพี่น้องเอ๋ยนะฮะเรียนรู้เบิ่งละเบิ่งคลิปวิดีโอบาวโบนี่ด้านหน้านี่แม่นอีหยังด้านหน้านี่แม่นอีหยังนี่คือทางไปนา ข้างๆก็ไปนาเด้ข้างขวาก็ไปนาเด้ทางผ่านตรงหน้าเพิ่นก็เลยเอิ้นว่าทางไปนาบาวโบก็ได้บาวโบก็ได้ ประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่บาวโบเองได้เรียนรู้เนาะพี่น้องเนาะได้เห็นนะฮะถึงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับบ่ว่าจะเป็นขนบธรรมเนียม แล้วก็สถานที่ที่บอกเลยว่าสวยงามตาแล้วก็สถานที่ที่บอกเลยว่า ชื่อเสียงดังไกลไปทั่วโลกเนาะพี่น้องเนาะนี่อีกหนึ่ง สถานที่หรือว่าอีกหนึ่ง เหตุการณ์ที่บาวโบเองอยากจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เห็นได้รับชมได้สัมผัสนะฮะว่าประเทศไทยเพิ่นขนาดใดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสุดยอดขนาดใดนะฮะเพิ่นเฮ็ดเพื่อประชาชนขนาดใดแต่ละปีแต่ละมื้อนะท่านผู้ชมนะฮะบอกเลยว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะเพราะว่าจะเป็นตึกถนนหนทางนะฮะหรือว่า สิ่งหลายๆอย่างเหตุการณ์หลายๆอย่างที่บาวเองได้นำเสนอนะฮะนี่คือถนนนะพี่น้องนะ เอาเข้ามาในเขตชุมชนแล้วเขตชุมชนแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะถนนของประเทศไทยบอกเลยว่าสุดยอดอันนี้คือเป็นบ้านแหล่งแป้นเนาะพี่น้องเนาะบาวเองเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยอันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศในหมู่บ้านเด้ หมู่บ้านต่างจังหวัดของประเทศไทยในพื้นที่ยโสธรเด้อพี่น้องเด้อโอ้ หมู่บ้านเด้หมู่บ้านเนี่ยโรงเรียนบ้านแหล่งแป้นเนี่ยตำบลหลุมพุกเนี่ยอำเภอ คำเขื่อนแก้วเนาะพี่น้องเนาะ บาวโบเองจะขับรถขับไปด้านในจักน้อยให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพบรรยากาศของหมู่บ้านนะฮะหมู่บ้านต่างจังหวัดของประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวแล้วเราจะเดินทางออกไปถนนหมายเลข23คือเก่าอันนี้คืองัวเนาะพี่น้องงัวที่ ชาวบ้านเพิ่นก็ถือว่าต้อนงัวต้อนควายออกไป กินหญ้าเนาะอ๋อภาพบรรยากาศยามเช้าๆได้เห็นกันเด้ อ๋ออันนี้ก็จะเป็นรถอีแต๊ก เป็นภาพบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะที่บาวโบเองก็ถือว่า ได้ถ่ายเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศของบ้านนอกของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ นี่เนาะเพิ่นว่า เฮ็ดถนนให้งัวย่างพี่น้องเอ๋ยนะโอ้ งัวกำลังขี่ <laughs> ภาพบรรยากาศแบบนี้พี่น้องเอ๋ยนะคิดฮอดบ้านกันบ่เนาะคิดฮอดบ้านกันบ่เนาะมายามบ้านกันเด้อมายามบ้านกันเด้อ ถนนแล้วก็ ภาพบรรยากาศของวิถีชีวิตเนี่ยชาวบ้านที่เพิ่น ดำรงชีวิตอยู่เนาะพี่น้องเนาะแบบภาพที่แบบ ความผูกพันกับบ้านบ่อยากหนีไปไสบ่อยากหนีจากไสเนาะด้วยความที่จำเป็นเนาะพี่น้องเอ๋ยนะฮะ เบิ้งพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คืออีกหนึ่งเหตุการณ์นะที่บาวโบเองอยากนำเสนอเนี่ยทางไปนาของเมืองไทยของเมืองไทยบาวโบเองมาเห็นแล้วเด้อมาเห็นแล้วเด้อเนี่ยอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นนำได้สัมผัสนำเนี่ยจะมีเสาไฟให้แสงสว่างพร้อมในทุ่งนาปานนั้นพุ่นเด้พี่น้องเอ๋ยนะเบิ่งเอาเด้อพุ่นนะเขา อ๋อโถเขาพี่น้องเอ๋ยนะฮะ เขาสุกเหลืองนะฮะป้า อ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อนโอ้ยอดบ่ได้ลงไปเบิ่งอีกจักบาทก่อนนะ โอ้ยฝั่งนี้เขาล่มพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ฝั่งนี้จะเป็นทางไปนา มาเบิ่งไกลๆฝั่งนี้เขากำลังออกฮวงเด้ โอ้โห อ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อนหลาย มาแล้วก็ถือว่าอิจฉาเนาะอิจฉาคนต่างจังหวัดเด้เพิ่นมี วิถีชีวิตหรือว่ามีความสุขนะฮะกับการได้อยู่ธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะกับการได้อยู่กับบ้านเกิดเมืองนอน บาวโบเองเห็นแล้วก็ถือว่าอยากเก็บภาพบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะฮะ ข้าวสุกเหลืองข้าวสุกเหลืองเป็นฮวงเด้งามหลายงามหลายอ่อนซ้อนหลาย ทางก็ดีผลผลิตก็ถือว่าต้องดีตามเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทางดีการขนส่งก็ดี ปาดเขาอ่อนซ้อนเด้อ่อนซ้อนต้นเขา อ่อนซ้อนหลายอ่อนซ้อนอีหลีอ่อนซ้อนออหลอพี่น้องเอ๋ยนะอ่อนซ้อนกะเดียอ่อนซ้อนกะดอ ปาดลาดยางเข้าไปไกลพุ่นเด้บ่แม่นธรรมดาเด้ เอาเดี๋ยวบาวโบจะเดินทางออกไป ถนนหลักก่อนเนาะพี่น้องเนาะถนนหมายเลข23นะเอา ติดตามไปนำบาวโบต่อเลยก็แล้วกันทางผู้ชมเอ๋ย ตามที่บาวโบเบิ่งแล้วเส้นทางคือเป็นเส้นทางเข้ามาในหมู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ ลองไปเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าเส้นทางที่บาวโบเองนี่ ถ่ายทำนี่ ไปทะลุไปเชื่อมต่อกับถนนเส้นใดก็ลองเบิ่งพี่น้องเอ๋ยเนี่ยจากหมู่บ้านออกไปถนนเส้นหลักไปถนนเส้นใหญ่ ลองเบิ่งด้วยสายตาที่ไกลๆด้วยสายตาที่บอกเลยว่า สถานที่จริง มาจริงมาเห็นจริงมาเห็นอีหลีเนาะพี่น้องเนาะนี่คือการลงทุนของบ่าวโบในการเดินทางมาแล้วก็ได้เห็นแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอฝากตอนพี่น้องให้ได้เบิ่งให้ได้เห็นได้สัมผัสลองเบิ่งพี่น้องเอ๋ยนะด้านหน้า ถนนนะฮะ และก็จะเป็นถนนลาดยางแต่บ้านบาวโบเอิญถนนทางดำเนาะพี่น้องเนาะมีหลายทาง มีเส้นแบ่งจราจรพี่น้องเอ๋ยนะสองช่องจราจร แล้วก็จะไล่ทางป้าโท มาตรฐานบ่พี่น้องมาตรฐานบ่ สองข้างทางจะเป็น ทุ่งนาตรงกลางจะเป็นถนนที่บอกได้เลยว่าเห็นอนาคตพี่น้องเอ๋ยนะนี่คือถนนที่เห็นอนาคตเห็นความสดใสนะฮะถนนดีก็ถือว่าเพิ่นได้ เข้าถึงนะฮะบ่ว่าจะเป็นจากหมู่บ้านไปในเมืองเวลาไปโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะกะไปโรงเรียนทันเหตุการณ์ไปโรงพยาบาลเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็สามารถเดินทางไปได้ โอ้ยประเทศไทยเพิ่นวางแผนอย่างดีเห็นเสาไฟต่อหน้าไปเพิ่นอาจจะมีการขยายถนนให้กว้างกว่าเดิมเนาะพี่น้องตามที่มีคนไทยเพิ่นบอกว่าบาวโบเป็นจังซั่นเด้ อ้าวลองเดินทางไปนำบาวโบกันแล้วกันว่าถนนจากหมู่บ้านนี้เพิ่นไปเชื่อมต่อถนนหลักถนนอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวสุกเหลืองแล้วข้าวสุกเหลืองแล้วพ่อแก้วแม่แก้วเอ๋ย เป็นความสุขเนาะพี่น้องเนาะนี่คือการทุ่มเทของชาวนาที่เพิ่นเฮ็ดผลปลูกนะจนฮอดมื้อนี้น้ำบ่ท่วมผลผลิตดีเพิ่นก็ดีใจเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะพาโธ นี่แหละคือประเทศไทยอีกบ่โดนบ่ไกลบาวโบเองจะไปเชื่อมต่อกับถนนหมายเลข23ถนนแจ้งสนิทบาวโบจะมุ่งหน้าไปทางอุบลราชธานีเก็บภาพบรรยากาศแบบนี้ไว้ให้พี่น้องได้เบิ่งให้พี่น้องได้เห็นให้พี่น้องได้รับชมนี่คือประเทศไทยนี่คือประเทศไทย ฝากตอนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเนาะพี่น้องเนาะคลิปวิดีโอของบาวโบ ฝากทักทายพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศที่ไปงานอยู่ต่างประเทศเห็นบ้านเกิดแล้วคิดฮอดบ่คิดฮอดบ่หาเงินเพียงพอได้แล้วกลับมาฮอดบ้านกลับมาเยี่ยมบ้านแน่เด้อแน่เด้อทุกท่านเอ๋ย โอ้โห ด้านหน้าของบาวโบจะเป็นถนนแจ้งสนิทเด้อพี่น้องเอ๋ยฝั่งขวาจะไปยโสธร ส่วนฝั่งท่านด้านซ้ายจะไปอุบลราชธานี เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่อันจะเป็นป้ายเด้ป้ายบอกเส้นทางที่จะเดินทางไปเนาะพี่น้องเนาะ บาวโบจะขออนุญาตลงไปด้านล่างจอดบนไหลทางนะฮะ จอดให้ดีให้มีชิดซะก่อนจังสิคอยลงไป ล่าทุกทานด้านล่างกันแล้วกันเด้อทุกท่านเด้อ ภาพบรรยากาศที่บอกกันเลยว่า มีความสุขเด้บาวโบก็ได้ เอาสีลงไปล่าทักทานผู้ชมจักหน่อยก่อนนะ พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเส้นทางที่บาวโบไปเส้นทางที่บาวโบผ่านก็เห็นถึงความแตกต่างก็เห็นถึงความพัฒนานี่คือประเทศที่กำลังพัฒนา บอกเลยว่าเห็นแล้วต้องเอาเป็นแนวทางต้องเอาเป็นแบบอย่างนะพี่น้องเนาะฝากทุกท่านที่รับชมนะฮะรับชมเพื่อความบันเทิงนะฮะรับชมเพื่อเป็นแนวทางสิ่งใดที่บ่ดีสิ่งใดที่บาวโบเว้าถูกต้อง ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยฮอดแล้วด้านหลังของบาวโบจะเป็นถนนหมายเลข23ถนนแจ้งสนิทนะฮะคลิปนี้ถือว่าเป็นความสุขของบาวโบเดินทางบนเส้นทางต่างจังหวัดของประเทศไทย ฝากไว้เนาะอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านกันแล้วกันสำหรับคลิปนี้มื้อนี้บาวโบขอเนี่ยลาไปแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะก่อนจากนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยนะฮะมื้อนี้คลิปนี้เวลานี้ สำบายดี สวัสดีครับ ไปแล้วไปแล้ว ว้าว ถนน งามหลายพี่น้องเอ๋ยนะ เอ้า ไป ไปต่อพี่น้องไปต่อ โอ้ ถนนแจ้งสนิทเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละถนนดีถนนดี ดีฮอดเขาหมู่บ้าน ดีฮอดถนนหลัก